ว่าใครจะมาเป็นโค้ชให้กับทีมนี้นะคะ
ค่ะในมิวสิกวิดีโอเพลงเซตแล้วตบ แต่เราไม่ให้ดูง่ายๆค่ะพี่แหม่มอุตส่าห์เกริ่นมาขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
ให้ไปชมบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กันก่อนเลยนะคะ ก็ไปถ่ายทำกันที่สตูดิโอหนองแขมค่ะ ก็เซตให้เป็นสนามแข่งวอลเลย์บอลนะคะ ขนาดย่อมๆค่ะ มี 6 นางเอกยายาอุรัสยา คิมเบอร์รี่ มิวนิษฐา มาร์กี้ เบลล่า แล้วก็พรีมและนิดานี่แปลงโฉมเป็นสาวนักกีฬาก็เป็นตัวแทนของนักวอลเลย์บอลหญิงนะคะบรรยากาศสนุกสนานเลยทีเดียวค่ะ มีพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ซึ่งเป็นผู้แต่งนะคะ ก็มาดูแลการถ่ายทำกันอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
สาวๆที่เขาต้อง present ท่าด้วยนะคะ
อ่า
ท่าเซตแล้วตบของเขาค่ะ ซึ่งจะเป็นท่าเต้นหลักของเพลงนี้ด้วยนี่นะคะ แต่ละคนน่ารักสดใสไหนดูซิท่าเซตแล้วตบเป็นยังไง อ๋ออย่างนี้นี่อย่างนี้อย่างนี้อ่ะ ทำท่าตามได้ง่ายนะคะพี่เหมือน และนอกจากทั้ง 6 สาวแล้วก็ยังมีนักแสดงน้องใหม่ 22 คนค่ะ ทั้งเนนิสาชน
ค่ะ
น้ำมนต์พัชรวลัย อุ้มอิสยาเดียปริศยาก็มาเป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์ เพิ่มความคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะพี่ว่านักกีฬาวอลเลย์บอลเองเนี่ยก็สวยทำให้โค้ชนี่ก็ไม่เสียสมาธิได้เหมือนกันนะทีมเชียร์ลีดเดอร์ก็สวยเหมือนกันนะ
อ๋อ นี่ไม่รู้จะเสียสมาธิไหมนะคะ
นี่ต้องตั้งสมาธิเลยนะคะโค้ช
โค้ชณเดชน์นั่นเองค่ะ เฉลยแล้วนะคะ โอ้โหโค้ชเต้นยับมากเลยค่ะ บอกเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามาโค้ชท่าเต้นให้ โอ้โหนี่ไงเขาบอกแล้วว่าคนเป็นโค้ชจะต้องทำอะไรให้เกินนักกีฬา ส่วนข้างๆนั่นก็คิมเบอร์รี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เต้นอยู่ตรงนั้น
ตรงไหนคะ
<laughs> อยู่ข้างๆณเดชน์เมื่อกี้โอ้โหแต่ละคนอ่ะ
มองไม่ ค่ะ
เขาบอกว่าณเดชน์เนี่ยก็ขอร่วมส่งแรงใจให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงพร้อมสู้ศึกในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
นั่นโค้ชก็เป็นลุงหรือเปล่าคะ เรามาเป็นนักวอลเลย์บอลนะคะวันนี้
แล้วก็เป็นทีมเชียร์ด้วย
ใช่
เป็นทั้งสองอย่างเลย
เป็นทั้งสองอย่าง เพราะว่าเราเลือกไม่ถูกเนาะว่าเราจะอยากเป็นอะไรดีเราเลย เอาสองอย่าง
โอ้เราชอบท่าตบมากที่สุด
ทำได้ดีมาก
ตอบอย่างนี้เลย
อันนี้จำได้แม่นอยู่ท่าเดียว เหมือนกัน
เชื่อว่าคนดูเราจะแบบว่าจำท่านี้ได้ ก็จะต้องทำตามกันค่ะ เพลงสนุกด้วย
น่าจะถูกใจแฟนๆ ช่อง 3 หลายคน เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังอินเลยเนาะสำหรับวอลเลย์บอล
ใช่ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจให้กับทีมที่ตอนนี้กำลังแข่งกันด้วย
อืม